แฮมแปดคำ
แม่ป้าก็ไปนะบ่เมื่อวานนี่ไปบ่แม่ป้า
ฮะ
ไปตัว
อืม
ไปก็ไปน้ำกันนั่นแหละ
ไปน้ำการพูดเนาะ
ไปนำกันเบิดเลย เราก็จะพยายามอา
โอ้
จะไปเบิ่งเฮือนอาเฮือนเอา
โดยโดย
มาแล้วก็บ่เห็น เห็นเฮือนเอาเฮือนอาไปเถื่อแล้วก็ไปเบิ่งหวาน
เป็นจะได้เฮือนอาเฮือนอา หลังใหญ่อยู่บ่ โดยอาป้านำไปที่เอาไว้ตู้เย็นเอามาซื้อมาแหวมาฝาก
อืมขอบใจ
โดยโดย อืม ไป คือไปเฮือนอาหวานนี่เนาะ
เออไปเฮือนอาเพิ่นนั่นแหละเพิ่นจะไปื
อ ม
เอาอันเครื่องปลูกน้ำอาเพิ่น เอาผักเอาในผักในหยัง
โดย บ่ได้มาตั้งแต่มายังบ่ได้ไปเนาะ
ว่า อืมบ่ไปเทื่อแล้วอาน่ะมา
ยังบ่ได้เห็น
มายามมันพี่นางนั่นมา
โอ้เราเคยมาจะเถื่อแล้วนะอานะ
มาเถอะนึง
มาเถื่อหนึ่ง
เอออย่างนี้อ้ายว่าเอาเมีย
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวคำไพคนโกเบิร์ดสุขูสู่คน เบิร์ดทุกหม่องทุกบอนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวคำไพที่เก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทักทายสบายดีผู้พ่อกับมื้อนี้บ่าวคำไพกันอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่หน้าของพ่อเฒ่าจันทร์พี่น้องเอ้ยเนาะ
มีเลโก้ไปนะ
เงินสิซื้อใช้บ่มีคือเก่า <laughs> มื้อนี้เดินทางมากับพ่อแพทย์พี่น้อง เดินทางมากับโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะหนทาง เข้า ออกการยากสมควรพี่น้องเอ้ย บ่อยากให้เว้าเลยเนาะทางยามนี่ ฝนตกลงมาภายในมือสองมือก่อนพี่น้อง ก็ว่ากับไผกับบ่ได้มาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมกันกับสองมือพี่น้องเอ้ยเนาะค่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำค่าซื้อผ่อนข้าวผ่อนน้ำฝนตกลงมาว่าซั่นซะ อ่ะพี่น้องบ่ต้องว่าหลายอย่าห่างเนาะมาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางหน้าพระอาจารย์ก็ก่อนจะเข้าไปหาทาง ประตูจานแล้วก็ทางแม่ป้าบุญเพิ่นก็ขอ ฝากกดแชร์กดไลค์เนาะฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสู่คนเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็มาให้กำลังใจตั้งแต่ต้นตลอดมาเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ ไปพี่น้องบ่ต้องว่าหลายอย่าห่างเนาะขึ้นไปโอบรมนำทางอัน ตู้จานแล้วก็ทางแม่ป้าบุญเพิ่นพร้อมๆกันกับว่ากันไปพี่น้องเอ้ย
แล้วก็มาเบิ่ง เออแล้วก็ว่า
อืม
ถามกันนั่นแหละเรื่องฮีตเรื่องคองนั่นแหละ แต่ว่าตัวเองก็ยังเหมือน
โดย
แป้งท่านแปลงยังแหละก็ น้องก็มาหามือกัน จะกินดองลูกชายหั่นแน่ จังมาหาอ้ายนะ
โอ้ผู้อันว่าหามือมาให้เจ้าหามือตอนนั้นบ่
เออหามือให้นั่นบัดอ่ะมาเว้ามือเว้ายามแล้วตัวเองว่าสิกินเดือนสิบสอง บัดน้องก็ว่าจะกินเดือนสิบสองแล้วเอาแถวบัดว่านั้นกูก็หามือหายามมัน มาแต่นำพ่อแม่ไอ้น้องเราแหละเอา พ่อแม่เต็งบัดแห้งยากได้อ้ายเอ้ยเพราะว่า เขาดันอยากมา มาคืนเดียวแล้วผูกแขนแล้วแมลงเขาจากเมื่อลูกเถอะนะ
โอ
บัดแห้งจ้อพวกอันเหตุงานน่ะ
้ แข่งไว้เนาะ
เออแล้วเลยยับให้น้องให้หลานบัดนี้
อ
แล้วจังว่าไปืพิษหมู่ซะอัน
ม
หมู่ว่าตัวเองเนี่ยยับบ่มีเงินนั่นแต่งเมีย ยับหามือหายามชูดมือชูดยามไปชนะหมู่เอานะ อ้าว ไปพิษหมู่ซะแล้วอันนี้ก็ดี
บ่แม่นว่ายับเนาะพอตู้ เพราะว่าเสียสละให้หลานก่อนเนาะ
เออหลานน่ะเขาประเทศการนะอยู่ผู้
เขาเจ้าพร้าว
เออแปลว่าขอลาผักลาอันนั้นมาน้ำเท่าน้ำแก่น้ำเท่าแก่เขานะน้ำเจ้น้ำนั่นนะคืนเดียว
โดย
แล้วอะไรก็ที่เมื่อโลดชนะ คันว่ามาแนวนั้นนั่น
ไปไว้มาไว้เพิ่นน่ะเนาะ
เออคันมาเป็นที่หามือแล้วเขาเอาคนใหม่โลดหนาอันนั้นหันก็ดี
อันมองเพิ่นเฮ็ดงานอยู่หั่นบ่
เออเขาเขาไม่อยากให้ขาดงานของเขา
โอ
นี่นะแล้วบาดนี้แหละมาแล้วเขา
้
ขาดมือหนึ่งมันก็ชมมือหนึ่งแล้วของแนวเขาหา หาเงิน
เนาะ
เออน่ากินเขาอยู่ในหันเด้บัดนี้จากชั้นนะเราจะว่าคอมือเดียวนั่นมานั่น ตัวเองจะว่าอ่ะเอาเอาเท่านั้นแล้วว่าถูกก็ยากกูก็ยากอยู่คือกันแล้วหักแต่ว่าที่ เนื้อเนื้อยานยานไปกันว่าสิกินเดือนหนึ่ง บัดบ่เคยกินบัดนี้ครับบ่เป็นเดือนสองเดือนสี่เดือนหกเดือนแปดกินดอง
มันแห้งเหิงอีกเนาะ
เออบัดนี้มันยืดไปบัดนี้หมู่เพิ่นว่าโอ้ยตู้ก้อนหัวแหลมจังซั่นจังซี่เว้ากับข่อยโอ้ยว่า จักเห็นจน จนเมียจนไหายมื้อนั้น
อืม
ให้ย้อนหมู่เว้านั่นแหละให้ไปเพียงเลยว่า เขาจะเว้าให้เขาเว้า คือกันกับมันเชี่ยวนี่ อัน นี่มันนี่มันเบอร์มาใช่นี่ ว่ามึงเด้อจังซั่นว่าข่อยน่ะมอดโทรศัพท์ใช่หนามันบ่แม่น อันโทรศัพท์หน่วยอันข่อย มือถือของข่อยนั่น หน่วยนี่นั่น
ตัวน้อยเห็นบ่
เออหน่วยน้อยนี่มันแบตมันเชื่อมเลยวันนี้หมู่โทรมาใช่แล้วมาตัด เพราะว่าข่อยน่ะมอด ให้แล้วมึงเด้อจังซั่นจังซี่มึง มอดโทรศัพท์ชนะชะตากูว่าฉันอ้าวว่าดันก็ว่าไปเนาะหมู่นี่ก็ดีความคิดเที่ยวพูดอยู่เสียกองผมกินชุกกินดิบเด้ความหักความแพงจนหาลูกหาเมียกับมันนั่นหาให้แต่ข้าวนั่นก็ใจลีได้บ่แม่นว่าธรรมดาได้
อ้าวแล้วเสี่ยวอยู่ไสน่ะ อืม
บ่แล้วเพิ่นมาเว้าว่านี่โอ้ยหมอนี่ฉันบ่เว้านั่นนี่บ่ เออคันโทษถามบัด ถามอัน แนวอัน ผิดกฎหมายผิดกฎหมายแล้วเพิ่นบ่ให้เว้าว่าชี้ๆเชิงๆนั่นน่ะ
โอ
เออ้บัดมาถามมัน ที่อันถามเมียดอกบัดเลยตัวเองถามว่าเมียมันเว้าหยังว่าเที่ยวนั่นเอาเว้าว่าเจ้าชี้จักเทื่อคืนนี่ ข่อยเลยบ่หานเว้ามันว่าเออ เฮาโทรคืนบัดนี้โตจะฮู้จักบ่หาผู้เฒ่าหรือว่าเมียโตหรือลูกโตมาให้ให้เฮาชี้บ่ทีละมื้อเช้าจึงถามเขาผิดบัดแล้วบัดนี้ว่าโทรใช้รถให้โอ้ยคนหักแพงรถเป็นอัน อันช่างกันมันเป็นวันนี้ก็เป็นได้หมู่นั่นจังว่าก็ฮู้เท่าถึงการนี่กว่าเท่าชำเฮาน่ะเฮาสิเว้าไปบ่ลำบ่ร้อยเพียงห้า หกสิบปีแหละ
เนาะ
เออบ่แม่นสิเว้าโลโลเล่ๆจังซั่นผิด แต่เพิ่นบ่ให้เว้าเรื่องที่เรื่องเชิงเฮาก็ยังบ่เว้าคือกูมื้อ
โทรมาถามหมู่เป็นคนถามเนาะบ่อยากว่าก็ถาม
บ่เว้า หมู่บ่ยัง หมู่บ่มาโทรถามบัดนี้นะ ไผผิดขึ้นว่า เออคันบ่แม่นผู้ถามนั่นผิดเฮาถามแน่ว่าผิดกฎหมายหมู่สิบ่บ่ให้เฮาบ่ เฮาก็บ่หานเว้าแล้วแม่นบ่เฮาก็เว้าไปนะ
อยู่แนวนั้นเนาะ
อืมคือว่าหมู่นั้น อยากช่ออยากเอาเฮาเป็นโทษเป็นโพอยู่นั่นโอ้ยเฮาว่าหมู่นี่จักวัดใด คือกันกับท้าวไผนี่ท้าวไผนี่ก็เว้าใส่กันกับจักกับไผผู้นึงนั่นเว้าว่าข่อยนี่เอาลูกเอาเมียก็บ่ไปครอบโคตรครอบวงจังซั่นจังซี่เมียปะข่อยบ่แม่นข่อยปะเมียคันเว้าเทนเพนที่นั่นจักเอาตาพายนี่มามาช่อกันกับข่อยนี่ เออข่อยไปแล้วว่าข่อยนี่บ่ได้ไปข่อยบ่ได้ครอบตาพายบ่แม่นอ้ายน้องข่อยข่อยก็บอกแต่อ้ายน้องข่อยแหละ ตาพายบ่แม่นอ้ายข่อยบ่หรือน้องข่อยใดข่อยไปบอกไปครอบไปหาเขา
อืม ตู้พายกับว่าเจ้าอีก
เอาเว้าอีก
เอ้าคือว่านั่นบาดนี้
เออกับบัดไปทุบมันลงพิษนี่ครับมาแล้วข่อยสิเปิดให้เจ้าพัง
คือว่า
ตาพายว่า
ไปมาหาสู่กันคือว่าหักแพงกันอยู่
เออเว้าว่าข่อยนี่บ่ไปครอบโคบครอบวงเอาลูกเอาเมียก็ดีนะ
เนาะ
เอาเขาฮีดข้าของลึงฮีดหยังก็ตามแล้วของว่าเว้ากันเมียนั่นถ้าว่าเมียผิดเมียหนีจากข่อยเต้นโตนโยนหนีข่อยเอาชาวลาดนำเมีย บัดนี้คันข่อยไล่ห่านผ่านหนีลูกเมียหลังตีฮีชีสิสรานข่อยเชียชาวลาด บัดนี้คือกันคือคนเมื่อเห็นเลยลูกก็บ่เห็นเขาสิมาบอกว่าเห็นเลยได้ฉันชีก็บ่เห็นว่า
เงียบเลยเนาะ
เออเงียบไปเลยคันว่าโอ้ยยังขึ้นฮอดเจ้าถึงเลยลูกผัวนี่ขึ้นมาหาชู่ข่อยข่อยก็บ่ได้ว่าหยังข่อยก็เอาอยู่คือเก่านั่นแหละ คนตะโอยโทรมาเจ้าช่างสิเอาบ่เมียเจ้าเอาของข่อยบ่ได้ไล่เมียนี่ข่อยบ่ได้ช่างเมียข่อยบ่ได้ให้เมียความใดข่อยบ่ได้เอา คันหลังตีหีฉี่ขี้ตลาดไปยังบ่มาเว้าข่อยว่าคันข่อยตีข่อยฆ่าเลยลูกเมีย พอกินน้ำไปกินโลดอยู่ธาตุโพนพุ่นบ่อนมันชักทิศธาตุอิงหังพุ่น คันว่าข่อยตีข่อยฆ่าดิ
เขาเจ้าบ่อยากอยู่น้ำประตูแล้วเขาจะปบเนาะประตูเขาคิดฉันได้เฮาน่ะ
เอาแล้วคันอยากอยู่อยากอันนั้นก็เมื่อแล้วก็พอเท่าไม่เท่าก็มีเนาะ โอ้ยมึงมาหยังจะเอา เท่าแก่แนวโฮมพ่อบ้านมาก็ปรึกษากันว่ามันบ่ถูกได้ลูกเอ้ยมาในนี่ต้นเต้นโตนโยนหนีคืนได้หาลูกหาผัว เราก็แต่งแปลงข้างแน่ได้ที่พวกเขาเจ้าหงอกเบิดบ้านเบิดเมืองมากินดองเราเสียแม่งัวโตควาย
แม่น
ได้จุดบันทึกบันทึกกันเมียน ก็บอกแล้วลูก อันนี้เราจับจีกลูกนี้ซ้ำอีกจับจีกกันแล้วบอกก็บ่บอก แค่เฮานั่นหาความดีกับลูกกับเมียเฮาเสียพยางอยู่สองคนกับเมียอยู่ในเฮือนนี่ ไผสิเว้าในใดกับไผ
มีแต่เขาไปอยู่น้ำเจ้าแหล้วเขาจะปบคันฉัน
เออ บ่อยากอยู่นำเฮาแหละหาเรื่องว่าเฮาฆ่าเฮาตีโย
แม่น
กันว่าเฮาฆ่าเฮาตีบ่มีบ่อ้ายน้องพ่อบ้านตาแสงเอามาเว้ากันติอันนี้ให้เฮาไปเว้าพุ่น
โอ้ย พ่อแม่พ่อแม่เขานั่นขึ้นมาหาเจ้าตั้งแต่ แต่โดนแล้วถ้าว่าว่าเจ้าตบเจ้าตีนะ
มาแต่บ่ทันผิดกันมาข่อยก็เอาไก่ให้ห้าโตเงินห้าแสนเออแล้วก็ให้อันหนึงบัดนี้หมอนอีกสิบหน่วยข่อยให้พ่อเฒ่าเมื่อเนี่ยบ่แม่นข่อยบ่เบิ่งบ่แยงได้พ่อเฒ่าได้
แม่น ถ้าว่าลูกเมียว่าเจ้าตี เนาะ
ถ้าว่าตะกี้ข่อยคิดว่าอ่ะฮอดเดือนสี่เดือนห้าเอาเข้าเป็นเราคนนี้แหละสิให้ลุงบ่หรือน้องชายน้องชายก็มีอยู่หั่นลุงก็มีลุงก็เอาเมียแหละสิให้ชุเพิ่นมาอยู่พี่แหละสิเมื่อ
อืม
ภาคปฏิบัติอยู่ใน เขต นาเพิ่นแล้วมันเฮ็ดบ่ได้ ข่อยสิเมื่อเฮ็ดข่อยสิเมื่อย้ายผีย้ายสางออกจากหั่นแหละ เออข่อยสิ คันพ่อเฮ็ดข่อยสิเมื่อเฮ็ดอยู่พุ่นนะใช่น้องชายชุมมันมาเฮ็ดอยู่พี่นะเดี๋ยวนี้นะ ให้มันเบาบางจากประชากรนั่นเรื่องอันภายผี พระพีธรณีวังเขตของผู้เฒ่านะ
เพิ่นเฮ็ดบ่ได้เนาะนาเพิ่นนะ
มันเฮ็ดบ่ได้นั่นแล้วข่อยสิมาเฮ็ดนะ
นาเพิ่นก็หลายอยู่บ่พ่อเฒ่า
ก็บ่หลายปานใดแหละ ส่วนหลายก็มีแต่ให้แต่ชวนนี่แหละนานบ่ได้หลายดอกนานั่นเฮ็ดบ่ได้คนอื่นมาเฮ็ดก็ยังบ่ได้ เพราะมันมีวัตถุมีผีมีช้างแล้วเฮ้ยเนาะถ้าบ่มีแนว
มี
แพร่เพื่อนใน มันบ่ห่วงเหีย แหนนั่นในดินดอนตอนหญ้าวังนั้นมันบ่มีหยังแล้วมันบ่อื่นมันบ่เห็นเป็นหยัง
มีผีเข็ดผีมีผีเข็ดผีขวงอยู่หั่นเนาะ
เอาแล้วมันมีเข็ดขวงคือกันกับวางเฮานี่เด้ตาเตี้ยตาโตนนี่ไปเฮ็ดเบิ่งดู ก็ยังบ่มับโคโลคำบ่ใหญ่นี่ต่างหาก
แม่นแท้
นี่ วังไหลวังถ้ำวังไหลนี่เดี๋ยวเขตบ้านห้วยเมานี่ ถ้าแห่ชบเชนี่ไปเบิ่งได้กว่า จังว่าผีนั่น มันบ่ได้นะนโยบายคนใดไปเฮ็ดของมันน่ะคือกันกับเฮาแหละหมู่บ้าน
อืม
เฮ็ดอัน อันของเฮาเฮาก็ให้คือกันนั่นแม่นบ่แหละคนก็ดีบ่ว่าจะ
แม่น
ผีคนก็ให้คือกัน ของแนวว่าห้องไผห้องมันเออ มันก็ มีบ้านมีเรือนมี ให้มีนาอยู่แล้ววะฉันก็บ่เป็นนั่นมันก็บ่เฮ็ดไผแล้วเว้าผี อืมเป็นจังซั่นหนา
หากแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นบางคนก็ว่าประตูก้อนนี่เฮ็ดพากันงมงวยว่ะ
เออ
พาว่าพาประตูอันประตูก้อนนี่พางมงวยต้มตุ๋นประชาชนว่ะ
เออ
งมงวยได้เหรอวะเนาะเรื่องเรื่องนี้บ่เชื่อก็ว่าลบหลู่บ่เชื่ออย่าลบหลู่เรื่องนี้เนาะ
ต้มตุนหยังข่อยต้ม เออข่อยต้มตุนไปจังไผ
เรื่องบ่เห็น
คือว่าหมู่อยากได้หักไม้ของยาข่อยก็เอาให้ ข่อยบ่ได้ไปต้มเงินผู้นั้นต้มคำผู้นี้บ่ได้ เงินชื่อคู่มือนี่ข่อยบ่ได้ต้มเอาได้ข่อย ขายสิ่งขายของขายนั่นขายนี่ข่อยได้ข่อยเว้าชื่อได้
ขายโดยบริสุทธิ์เนาะ
เอาแล้วจะไปเว้าได้เว้าแบบนั้นข่อยยังเห็นไผเว้านี่ข่อยข่อยบ่ได้ยาได้ข่อยบ่ได้ยอมได้ข่อยสิ ถามมึงคักแน่ได้
เอฟ ซี จากต่างประเทศเพิ่นว่าเออชุมเจ้านี่พากันไปต้มตุ๋นตัวยัวประชาชนเพิ่นว่า
เออ เออ
เพิ่นว่าเอ้าลูกก็ว่าต้มตุ๋นแบบใด
เออต้มแบบแบบใดเว้ามาเบิ่ง
เพราะว่า ก็คือบ่ได้อันตัวเอาเงินประชาชน
บ่นะ
ได้พอพันพอร้อยว่ะ
กันคือว่า
พอเฒ่าเราก็มีแต่ขายทั้งไม้ยาขายเป็ดขายไก่เล่าว่ะ
ของ เออ ของแนวว่า มีเล่มมีคายเนาะไม่หยังของข่อยก็ดีเป็นหักไม้ของยาก็ไม่ขาย ผมบ่แม่นข่อยสิเว้าขายเครื่องคืออยู่ในตลาดนี่มันมันแม่นจังซั่นได้ข่อยได้
งมงวยเพิ่นว่างมงวย บ่แม่นว่างมงวยว่าเรื่อง เรื่องผีเรื่องสางนี่ก็บ่เชื่อนี่บ่ให้ลบหลู่หั่นว่าเนาะ
เอาแล้ว
บางเทื่อมันอาจจะบ่เห็นเป็นโตเป็นตนหัก
เขามาหาข่อยใดข่อยจังได้ไปเฮ็ดให้ได้บ่แม่นข่อยสิไปหาปะถามว่าผีนะนาเจ้าบ่จักเฮ็ดบ่ ผีในเฮือนจะบ่เฮ็ดบ่บ่ได้เขามาหาแล้วค่อยเฮ็ดเฮ็ดตามฮีตามของเออมันก็มีแม่อัคราอยู่บ่เชื่อแล้วก็มาเบิ่งในเฮือนข่อยปราบผีปอบผีโพงผีให้ผีนา
อืม
มีไดข่อยบ่แม่นข่อยสิเฮ็ดไปอันด้วยเป่าๆเป็นๆมันมีไอ้แม่อัคราใดตั้งแต่พ่อแต่แม่ตั้งแต่พ่อเฒ่าตานายผู้มา
สืบทอดมาเนาะ
เอาแล้วข่อยก็ชื่อพ่อตาว่าหอยปู่คือกันบ่แม่นว่าข่อยท่านได้ท่านเฮ็ดเอาได้อันนี้ใดเห็นว่าข่อยเฮ็ดไปก็ดีเออของพ่อเฒ่าข่อยได้พ่อเฒ่าติดมือ
อืมบ่แม่นว่างมงวยเด้พี่น้องเอ้ย เนาะ
เออ
บ่เชื่อจะลบดูเลยตัวนี้เนาะพ่อตู้
เอาถ้ามึงรถในวางเขตนี่พ่อเฒ่าถึงเนอนี่เราเป็นหมอบ่เรื่องเราเราคนธรรมดานี่มาถามมึงโลดก็ได้ด้ามดวงก็ดีคันว่าบ่เชื่อข่อยนี่นะหาว่าข่อยนี่เป็นคนงมงวยผู้หนึ่งนะมาถามเรานี่ห้อยเมานี่นี่ผู้หลานชายเรานี่บ่าวชายเนี่ยก็ยังอยู่พออีเพชรนี่อยู่ในบ้านห้วยเมานี่ถามรู้แหละผู้นั้นเป็นหมอบ่หรือว่าหยังข่อยสิเป็นหนังสือเราก็มีอยู่ในเฮือนนี่หนังสืออัน
อืม
อันเป็นหักไม้ของยาเป่านิดเล็กนิดน้อยกำหลอกกำเลิดมีครบเบิดข่อยก็ตาเองตามเพิ่นและเพิ่นเพิ่นเขียนเมียนตัวทำมันนี่ข่อยกลายออกเป็นตัวลาวข่อยก็เฮียนเอา มุนเป่านิดเล็กน้อยลูกเลี้ยงข่อยก็บ่แม่นน้อยปราบผีปราบช้างนี่ ในผีให้ผีหน้าห้องกระปาบผีปีคือเป็ดคือห่านนี่ข่อยกระปาบจนมันออกหนีเบิดก็ยังได้อยู่
นับนับจนบ่ได้เนาะนับจนบ่คู่
เออคันว่าข่อยงมงายนี่มาเฮ็ดเบิ่งอันผู้งมผู้บ่ได้งมงายเฮ็ดได้คือข่อย ข่อยก็เฮ็ดตามฮีตตามคองตามพ่อแม่เพิ่นบอกเช็ดชอนมาให้ ข่อยเฮียนตามหนังสือหนังสือ บ่แม่นว่าข่อยทันได้ทันเฮ็ดหาเงินต้มเอาลูกเอาหลานบ่ได้ไผพอใจแล้วมาเฮ็ดได้นำข่อยได้
อืม
บ่แม่นว่าข่อยสิไปเป่าข่าวโฆษณาโอ้ข่อยนั้น เฮ็ดได้นั้นผีในนาเจ้าเฮ็ดเจ้ามาแม่มาหาข่อยแม่ข่อยสิปราบบ่ให้ข่อยบ่ได้เว้าได้หมู่มาหาแล้วข่อยเฮ็ดให้ ฮีดมีของตั้ง ฮีดอันนั้นเท่านั้นฮีดอันนี้เท่านี้ก็บ่แม่นว่าสิเฮ็ดแนวเดียวคือกันกับ ผู้เขามา เอาน้ำกินนี่แล้วกระทงกระถาเขาก็เอาเมื่อเฮ็ด คันบ่มีความงมงายจนให้โกโก้ขึ้นผีหมอผี ป่า
ผีเฮ็ดเนาะ
ที่ว่านั่นเอาแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้ว่า
ค่อยเฮ็ด บัดยังว่าค่อยนี่เป็นความงมงายบ่แม่
บ่เชื่อก็อย่าพาลบหลู่เลยตัวนี้เนาะ
นอันนั้น
มันมีอดีตได้เนาะพ่อตุ
เออ
มันมีแท้เนาะเฮาว่าเนาะ
เออ
แต่เฮาอาจสิบ่เห็น
ก็มีแนวแพ้แนวหยังกันฉันเพิ่นก็บ่เฮ็ดเมียนแล้วก็ทมกระถาเนาะตั้งแต่พ่อแม่ดึกดำดันมาตะกี้กระถาเป่านั่นเป่านี่บ่แม่นค่อยว่าเฮียนได้คือเห็นแต่ค่อยได้ค่อยก็เฮียนตามแม่กับอัคระมันได้เห็นว่าเฮียนเป่าเฮียนหยังกัน อ๋อคันว่าว่าว่าความงมงายน่ะ ฉันก็ช่วยเฮ็ดติมีหมอทำหมอหยังอยู่เขตนี้หลายหลายบ่อนนี่ให้เขายาติ
แม่น มีหลายบ่อนอยู่เนาะหมอทำหมอนั่นน่ะ
เออบ่แม่นเขางมงายบ่ใช่นั่น เว้าเรียกว่าเว้าเอากันวันนี้มันก็บ่เป็นแล้วให้ยาก็สิยานั้นนี่ เออเห็นบ่ลังเถื่อเด็กเที่ยงคืนมาโอ้ยจะถูกทอนยาไปเล่นทอนผีเขาล่างลูกข่อย เขาล่างเมียข่อย
มีบ่ประตูไปนั่นกะ
เอาจนข่อยเมียข่อยจนนอนเพลียวแต่เมียทุดก่อนนะก็ดีสิเว้าจังหันเดือต่ำมันถามเอามาถามลูกก็ได้แหละอันเมียเก่าข่อยนั่นมีบอกคนมาหาหรือบ่มีเมียใดก็เอามาถามมึงโลกก็ได้แหละ
หลายคนเนาะ
จนป้าเมียนอนอยู่ผู้เดียวในเฮือนนี่ก็หลายเทื่อไหนบ่แม่นว่า
เดิกเดินถือคืนก็มาเนาะ
เอาแล้วเด็กเดือนจะขึ้นสิบเอ็ด สิบสองโมงมานับนุบข่อย
คันว่าสิบ่ไปบ่ได้บัดนี้
เอา
โตเป็นหมอโตเป็นหมอบัดหน้าที่โตบัดนี้
บัดที่ตายอีหลีน่ะไปไปบัดเช้า เออไปบัดเช้าอีหลีเสียได้ฉัน
นาน คันว่าบ่เชื่อก็ สิให้เฮ็ดจังได๋ซะ
อันนั้นแหละจังว่าเอาผู้มันเป็นนั่นกับอันผู้มันดูน้ำข่อยนี่มาถามใช่กันเบิ่งมีอหลีบ่ผู้มาหาเรานี่หรือว่าเราตั้งไปหาทายเที่ยว
เนาะ
ปัวบ่ คันหักไม้เออไปหาขายหรือหาไม้นะ เดี๋ยวนี้แล้วข่อยอยากตะกี้คนไปขายปุ๊ฮอด ว่าวิละวิลิผู้คนไปนั่นทั่วเบิด น้องบัวหลอกบัวลาวแถวโอ้ย น้อยคนเราบ่จักข่อยตะกี้ก็ดีข่อยไปขายหาไม้นะเดี๋ยวแก้กระเป๋าแก้ลงลงขาวแก้
อืม
วินแก้เวียน เออเรื่องย้ายนี่ย้ายผีไห้ผีนาผีเฮือนผีชัน ครบหอบข่อยหาย้ายนะ
ง่ายได้บ่ตุ
เอ้าก็ย้ายได้แล้วจนมันมิดพุ่นแล้วสิไปว่าผู้จัง
จนว่าอยู่อยู่เย็นเป็นสุขเนาะ
เออคือกันกับนาพ่อเฒ่านี่มันมีอยู่นาทงนึงนี่ตะกี้ข่อยว่าตกแรงนี่สิเมื่อกับเมียนี่ สิเมื่อย้ายนาย้ายผีนะหั่นข่อย ถึงเมื่อถึงข่อยสิเมื่อเฮ็ดนะให้มันอยู่เย็นเป็นสุขจังสิป้าให้ชุมพ่อเฒ่าเสียน้องชายบ่รู้มาเฮ็ดอยู่พี่ ข่อยคิดน่ะนะ
โดย
บัดนี้เมียเต้นเต้นตูนโยนเมื่อแล้วเพิ่นว่าข่อยนี่จังชั้นจังที่บ่ให้เว้ากับกันให้หักแพงกัน คันว่าโอ้ยยังปะบ่ได้ไว้บ่เป็นแหละก็อยากมาก็มาข่อยก็บ่ได้ว่าหยังกับลูกกับเมียข่อยก็นั่นแหละมีบ้าน อยู่ อันตะโอยนี่ โทรถามมันคันเมียเจ้าเมื่อเอาบ่เอาข่อย ของข่อยบ่ได้ไล่เมียนี่ข่อยบ่ได้ให้เมียหยังความใดข่อยบ่ได้ว่ากับเมียนี่
เอามาสั่งเจ้าก็เอาเลย เจ้าก็ได้แม่ป้ามาได้ก็
เอออันนั้นแล้วว่าว่าเขาถามข่อยเอาข่อยว่าเจ้าสิกุ้มบ่
พอแล้ว
กุ้มบ่กุ้มก็เบิดความสามารถข่อยนี่แหละ
เขาเจ้าบ่อยากอยู่น้ำเจ้าแล้วจะปบเมื่อ
อืมเออเข้าใจแล้วนี่มันบ่อยากอยู่แล้วมันจะเมื่อน่ะ
แม่นคันว่าเขาเจ้าอยากอยู่น้ำนั่น
ปัดตู้พายเพิ่นว่าบ่ไป
เขาบ่ปบเมื่อดอก
ครอบไปบอกกัน เจ้าโคตรลุงตาอยู่พุ่นฮีดข้าของคะเลิงเว้าจังซั่นสิตู้พายเว้า
ไปบอกบ่ชังของนายเขาปบเมื่อ
อ้าวข่อยเว้าในใดแนวนี้ ข่อยเลยไปนอนอยู่ในเฮือนผู้เฒ่านั่นจนว่าข่อยหาเบิดเงินตั้งเป็นสิบล้าน สิบกว่าอีกแล้วบ่โทรถามทุบทั้งออกข่าวนี่อีกยังว่าบ่ได้หายังบ่ได้บ่ได้ครอบบ่ได้บอก โทรมือหนึ่งจักสิแม่น เบอร์โทรป้าเบอร์โทรลุงเบอร์โทรน้องชายเบอร์โทรผู้เฒ่า
บอกอยู่เนาะพ่อเฒ่าตอนนั้นก็เนาะ
โทรไปอืม
บอกฮอดออกน้ำมันข้าวก็บอกว่าถ้าว่าอันลูกเมียเมื่อพุ่นก็ให้บอกให้
เอาแล้วปานนั้นหมู่ยังว่าบ่ได้เว้าหนังปาโทษชำใดให้เว้านะ
ให้บอกให้ข้าวแหน่พ่อตู้ก็เว้าอยู่
ให้เว้าชำใดชำนี้นะ ยังให้ไปครอบอีกครอบก็ไปพอแห้งแหละไปครอบไปบอกหน่อยก็ดี ข่อยเอามาเฮือนได้เมียนี่บ่แม่นข่อยไปชู้เมียใด เออ
เพิ่นบ่อยากอยู่น้ำแล้วเฮาว่า
มันผิดได้ใช้ก็ไปเว้าอยู่หั่นละวะก็สิเว้าอันนั้นตามฮีตมันก็ดี เพิ่นว่าว่าอาบน้ำเมืองใดก็เอาอ่านชีไข่เมืองนั้น อันนี้คือกันและผิดอยู่พี่ก็บ่เว้าอยู่พี่หั่นบ่นั่นข่อยตีบ่นี่ข่อยเฮ็ดจังซั่นสิเมียก็ชี้ไปนั่นอันนั้นหั่นหั่น
มันจึงจักเนาะ
เออมันฮู้จักคันบ่คักแล้วไปโลดพุ่นกินน้ำมัน อยู่ธาตุพูนธาตุธาตุในห้างพุ่นบนมันชักชิดพุ่นคอยสิพาไปเสียดอก กินดอก กระตู้ไผ่บ่ได้ก็สิเอาตู้ไผ่อีกไปกินอีก เอออันนี้ได้เว้าแห้งยังไงอันนี้ก็เว้าความอันความถูกต้องของเรายังไปประจานท่านหน้าเฮาอยู่ว่าเฮาน่ะบ่ไปครอบไปบอกเฮาก็บ่ได้ไปบอกแล้วตู้ไผ่เพราะบ่แม่นพี่น้องเฮาเป็นเชี่ยวก็หาก็เป็นวางนี้ เออตะกี้เฮาก็บอกแต่น้องเฮานี่แหละเอ้ยน้องเฮานี่แหละบ่าวชาวชิดเฮาบอก ตู้ไผ่เฮาบ่ได้ไปบอก ไปครอบอันพ่อเฒ่าตานายเฮานั่น ว่าสิไปเว้าเพียง กับจักไปไผเอาข่าวอย่างนี้อยู่ในเชียงปากนั่น ชื่อเบิ่งกะคักก่อน พี่ช้ำว่านั่นเขาเว้ากันถึงมวล อ้าวกลับมาก็มาเนาะบ่เชียวจนเป็นเชี่ยวกัน อันโตไปบอกบ่พ่อเฒ่าโตเอาเอาเมียนี่ก็มานี่แต่บ่ทันเอาก็มานี่ ก็ถามว่าเนาะอันนี้บัดไปประจานท่านหน้ากันบัดโตนั่นเด้ฉัน เอาเมียแล้วบ่เห็นว่าบ่ได้ป้าฉัน อันชาวจิมี่ บัดคือป้า บ่เห็นมาครอบเฮาฉันว่า ฮะ
<laughs>
กันว่าเฮาเป็นพี่น้องกัน โอ้อย่าเว้ากับกันแล้วเว้าเอาแต่สิเว้าไป
เนาะ
มันบ่ถือเว้าแนวนั้นเฮาบ่เว้ากับไผได้ ตู้พายนี่เอาตั้งแต่เฮาบ่ทันปาเมียพุ่น บ่แม่นเอามื้อนี้เมื่อวานได
<laughs> เอาถ้าเอาแล้วไปแต่โดดตุนั่นนะฮะ
เออ
ไผจะไปข้อไปบอกเนาะเพราะว่า
อ้าวบ่แม่นแนวเฮ้ยก็บ่ได้ครอบบอกแหล้ว
<laughs>
เออแฮงเต็กกว่าเฮาอันนั้นน่ะ เออเมียเว้าแนวนั้นแนวนี้ เห็นบ่ฉันประจานท่านาชำไดฉันดึงเมียมาเมียพลิกไปดึงมาพลิกไปเออเว้าเอาไปเอามาแล้วเฮ้ยกูบ่ได้ใช้โชว์ได้เพราะว่าแฮงคักแล้วว่าถูกภัยเว้าได้ฉันเออ เออมึงขึ้นถึงห้องกูก็สิขึ้นนำ มึงไปใช้ก็สินำไป เอออันเด้
เมื่อเฮ็ดพอเฮ็ดแม่สิเมื่อน้ำ
เออเมียนำ
ลูกหวยลูกห้องก็จะไปน้ำบัดนี่
ไปนำบัดโตนั่นเห็นความดี
เนาะ
เฮานี่บ่ได้ตีเมียลูกตีเมียจักบาทนี่จนว่าคันว่าคันมือเบื้องนี้ตีให้มันเกากุดโลดนี่มือเบื้องนี้ตีให้มือเบื้องนี้กุดจักจำได้เลยที่ไปกินฮอดน้ำก็ตีเมียบาทหนึ่งบ่ได้คันเว้าเว้าอีหลี
บ่แม่นดอกตีนะ
เออเว้าแล้วเว้าอีหลี
คตีนี่ ลูกเมียพ่อเฒ่าตาหน้าทักพุ่นนั่นโอ้ยริ้วขึ้นมาหาเจ้าตั้งแต่โดนแล้ว
โอ้ยไผสิบ่จัก
เพิ่นสิอดได้ปานนั้น ว่า
คันมาบัดเฮาสิเอาเงินชาวล้านบัดนี้ เอ้าเสียได้ฉัน
อ๋อสบายดีสบายดีพ่อแพทย์
ก็ว่าไผผิดเอาเอานำผู้นั้นเฮาแหละ
มาฮอดแตะโดนบ่ว่าไผ
อืม
มาฮอดมึกประมาณสามนาที
อ๋อโดยโดยสบายดีเด้อตุจานเด้อ
อันนี้นี่ดอกบ่แม่นว่าเว้าหยังอันนี้ก็เว้าแน่นี่ก็บ่แม่นเว้านี่สี่คนกับลูกกับเมียได้ เว้าตามเหตุอันหมู่เว้ากับเฮา เออมันบ่ถือเว้านั่นนะ
เว้าในใดตุจาน
คันมันถือกันก็บ่ว่าดอกไอ้น้องก็ดีเนาะคันว่ามาก็คือตัว